สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งหางรถไถนาเดินตามครับผม เป็นหางเอ่อรถไถนาเดินตามบิ๊กจิ๋วนะครับบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับผมนี่ครับเตรียมส่งลูกค้า นี่รถเรา ส่งลูกค้าอำเภอดอนตาลนะครับจังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับ ลูกค้า มาซื้อถึงหน้าร้านนะครับแล้วก็เตรียมไปส่งลูกค้าครับ ลูกค้าก็จะเอา ยางหน้าแท้ด้วยนะครับนี่ครับยางหน้าแท้ ดันลอปนะครับเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนี่ครับกระทะเป็นของตาปืนใหญ่นะครับตาปืนใหญ่คู่ครับ ในนี้ก็จะมียางในนะครับยางในด้วยมีกระทะ ยาง ยางหน้าแท้นะครับดันลอป นี่ ยางหน้านี่คู่ละ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ห้าพันแปดร้อย บาท จะมีกระทะยางในนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาท กระทะยางในแล้วก็ยาง ยางหน้าแท้นี่แหละครับ ถ้าเป็นยางเปล่าอย่างเดียวนะครับยางเปล่าอย่างเดียวคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วนหางนี่ก็ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ก็จะมีคาดนะครับแถมไปให้ด้วยนี่คาดคาดไถ แล้วก็มีน้ำมันเกียร์สองกระปุกนะครับน้ำมันเกียร์สองกระปุกของเวนเนียนะครับ เวนเนีย แล้วก็มีสายคันเร่งสายคันเร่งมือเร่งนะครับที่แถมไปให้นะครับ บิ๊กจิวแปดแปด ลูกค้าเอาแต่เฉพาะหางนะครับลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วนะครับ นี่ไปส่ง ส่งฟรีนะครับอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับ ช่างเรา ส่วนหางก็มีเยอะอยู่นะครับ หางตานกก็มีนะครับตานก เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง ก็เหลือเยอะนะครับ หนึ่งสี่หนึ่ง นี่นะครับ
ขอบคุณครับพี่
หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็เอ็น
ขอบคุณที่อุดหนุนร้านเรานะครับพี่
ที เอ็น ที หนึ่งหก ก็มีนะครับ
เดินลงไป
เอ็น ที หนึ่งหก ก็มีนะครับนี่ครับหนึ่งหก
ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ด้านในก็จะมี เป็นหางนี่ครับ สยามคูโบต้าก็มีครับหางสยามคูโบต้า เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เกียร์กลาง ครับผม นี่ครับหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่ง หางบิ๊กจิ๋วก็เหลือเยอะนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีครับ ได้ไล่ได้ได้ไปเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับมีเยอะครับนี่หาง บิ๊กจิ๋ว สยามคูโบต้าด้านในก็เยอะครับ ถ้าบิ๊กจิ๋วจะเป็นเตะบนนะครับเตะบนมาจากโรงงาน นี่ครับเตรียมไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าระยะทางไม่เกินร้อยกิโลแล้วก็ไปส่งให้ได้ฟรีนะครับ นี่ครับ ไปส่งแล้วครับ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ